Tiktoker ฟังทางนี้เลยนะคะ กรณีที่เรามีรายได้จาก TikTok เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรายได้ค่านายหน้าทำ Affiliate หรือว่ารายได้จากการขายของผ่านระบบ TikTok แบบนี้ต้องยื่นเสียภาษีด้วยนะคะ หลายคนอยากยื่นภาษีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ทางเราเลยจัดคอร์สสัมมนาพิเศษให้ทุกคนค่ะ เป็นการสัมมนาผ่านโปรแกรม Zoom นั่นเองค่ะ คอร์สนี้นะคะจะสอนเพื่อนๆตั้งแต่วิธีการสมัครเสียภาษี การยื่นภาษี เรียกได้ว่าจับมือยื่นภาษีเลยนะคะ รวมถึงสอนว่าค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เอามาลดหย่อนได้ หรือว่ามีค่าลดหย่อนอะไรได้ที่เอามาลดหย่อนได้เพิ่มเติมทำให้ประหยัดภาษีมากขึ้นค่ะ คอร์สนี้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ หากเทียบกับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับ ยื่นภาษีถูกต้อง ประหยัดภาษีไม่ต้องคอยกลัวว่าพี่สรรพากรจะเข้ามาตรวจสอบ เพราะว่าเราได้ยื่นถูกต้องแล้วเรียบร้อยค่ะ หากใครสนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเราจะรีบติดต่อกลับทันทีค่ะ หรือสามารถแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ Official at sign A C C E N ค่ะ